สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาสอนทำสีผิวแบบสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เริ่มแรกเลยก็กดออกไปก่อนเลยนะ เข้าไปที่ map Funky Friday Funky Friday นะ เข้าไปเลย โอเคนะคะ เอ๊ะทำไมเข้าไม่ได้ โอเค งั้น Funky Friday นะ ของไทยนะ ถ้าอันไหนหาของจริงก็คือมันจะเป็นรูปอย่างนี้พอเข้ามานะ
เอาโทรศัพท์เจ้าบ่ได้เอาลงมาบ่
แล้ว แป๊บแป๊บแป๊บนึง
เอา
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
แต่มันไปว่างในนั่นตัวคือบ่เห็น
จักข้อยคือเห็นแต่แว่นตา
โอ้
เดี๋ยวนะ
หายแล้วบ่
เห็นแต่แว่นตา
ทำไมเอาเข้าไม่ได้
บ่แม่นลืมเอามา
ก็คือที่เพื่อนเราหายเนี่ย เพราะเราหลงไปกดลบ Roblox เราต้องโหลดใหม่นะ เราก็เลยต้อง <coughs> มาหา map Funky Friday ใหม่นะ แล้วเพื่อนก็หาใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ไปเลย เราเปิดแล้วน่าจะใช่มั้ง
คลิป เดี๋ยวจะมาสอนทำหนังสือด้วยนะคะ
อ้าว ทำไมเป็นสีชมพูล่ะ อ๋อได้แล้วแป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาสอนทำหนังสือบนหัวแบบนี้กันนะคะ หาง่ายมากเลยหนังสือบนหัว แค่เข้า map ก็ได้หนังสือแล้ว นะคะ หนังสือแบบนี้เลย อ่ะ พอเข้ามาใน map Funky Friday แล้ว อย่างแรกกดไปที่รูปตรงนี้เลยค่ะ ที่มันเป็นรูปคนแล้วก็มีวงกลมรอบๆนะ กดเข้าไปเลย ทีนี้ กดคำว่าร่างกาย นี่ก็จะมีสีผิวให้เลือก จะให้เราเลือกสี เราอยากได้สีอะไรเราก็เลือกเอาเลยนะ ทุกคนเราก็กดใช้ แต่ว่า วันนี้เราจะมาสอนแบบสีเหลืองอ่อน ก็คือกดไปที่อันนี้เลย ข้างๆสีดำนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็รอนะ ทำไมกดไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เรากดไม่ได้อะทุกคน
แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ คือเราอัดคลิปมาใหม่นะ แล้วเราก็มาเริ่มเล่นใหม่นะทุก